สวัสดีครับ อยู่กับอันนี้อีซูซุครับ กับเจ้า All New Isuzu MU-X เกรด Ultimate นะครับ แล้วก็เป็นสีเงิน Iceberg นะครับ หรือสีเทาที่หลาย ๆ ท่านเรียกนะครับ ตรงรุ่นเลย สีเทาแล้วก็สีเงิน Iceberg คือสีเดียวกัน แต่ชื่อเรียกคนละแบบ แต่เราถนัดเรียกกันตรงที่ว่าเป็นสีเทานะครับ โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ เซ็ตเบาๆ กับชุดแต่งคุมโทน ลักษณะของชุดแต่งรอบคัน ไม่มีการตัดด้วยสีแดงเลยนะครับ ไม่มีการทำรูปทรงให้เป็นสีนอกจากสีตัวรถ แล้วก็เป็นการคุมโทนสีเงินและสีโครเมียมเท่านั้นนะครับ ชุดแต่งชุดนี้ที่นำมาลงกับเจ้า All New Isuzu MU-X เป็นชุดแต่ง MASATO สิบเก้า ชิ้นนะครับ ด้านหน้าตรงนี้มีการติดตั้งไปแล้ว สอง ชิ้นนะครับ แต่เป็นชิ้นเดียวนะ ชิ้นหลักเลยนะครับ ชิ้นเดียวหมายถึงว่าชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่ที่มีลักษณะของตัวสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่บริเวณซีลยางถึงบริเวณนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง curve ที่ถูกทำขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ สีเงินและเว้าตัวเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ ขอบบริเวณนี้ติดเป็นสีดำด้านทั้งหมด แต่ขึ้นเป็นชิ้นเดียวนะ ไม่มีส่วนประกอบใด ๆ เลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นสีตัวรถ และเป็นชายด้านล่างเป็นลิ้นสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะ และบริเวณที่เป็นรังผึ้งตรงนี้เป็นไฮไลท์ตัวที่มองด้านหน้าแล้วจะมีความรู้สึกว่าเป็นรุ่นชุดแต่งที่มีความสปอร์ตอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ไม่มีสีแดงเลยนะด้านหน้า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ถูกประกอบเข้ามาจะอยู่ใต้บริเวณกระจังหน้าตรงนี้ฮะ นะครับ ใส่เป็นชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งรองบริเวณใต้นะฮะกระจังหน้าบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่คือชิ้นบริเวณด้านหน้าทั้งหมดนะครับเว้าเซ็นเซอร์ไว้ให้นะครับ เว้นช่องไฟตัดหมอกไว้ให้นะครับ แต่ว่าเว้นช่องไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะมีแค่ดวงไฟตัดหมอกที่ยื่นเข้ามาเฉยๆนะครับ ส่วนของพื้นไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะทำเป็นสีดำนะครับ ของ MASATO จะทำเป็นสีดำมาทั้งหมดเลยนะฮะแผ่นป้าย MASATO ก็จะแปะไว้ตรงนี้บริเวณด้านหน้าของตัวรถและชุดสเกิร์ตนะครับ ให้ระบุว่านี่คือชุดแต่งของ MASATO นั่นเอง ส่วนกระจังหน้าด้านบนนะครับ คงไว้ซึ่งเป็นสีทางสแตนด้านบน หรือเป็นสีแมกนีไทนะครับ ตัวที่เป็นกระจังหน้านะครับ ส่วน black chrome บริเวณกระจังหน้า สอง ชั้นตรงนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ดัดแปลงหรือไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเกี่ยวกับชุดแต่งนะครับ ส่วนของด้านข้างนะครับมิติด้านหน้านะครับ ก็จะมี ชิ้นตัวคิ้วล้อหรือคิ้วล้อตัวที่เป็นสีดำ piano black นะครับ ใส่ติดมากับบริเวณสเกิร์ตด้านหน้าเลย แต่ตรงนี้ ไม่ได้ชนกันนะ บริเวณสเกิร์ตด้านหน้าก็จะเป็นชิ้นของชุดคิ้วล้ออย่างเดียวนะครับ มีซีลยางมาให้นะครับ ป้องกันนะครับ หลุดหลวมหรือว่าการสั่นการเกิดรอยนั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะมีจดถึงบริเวณนี้เลย บริเวณซุ้มล้อนะครับ คิ้วล้อก็จะแปะมาให้นะครับ ไม่ใหญ่มากนะ ดู สวยงามดีเหมือนกันเรียบๆ shape shape ไปกับตัว body เลยนะฮะส่วนที่เหลือก็จะมีไล่มาเป็นข้อบันไดข้างหรือตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างนั่นเองนะครับชุดสเกิร์ตด้านข้างก็จะยาวมาถึงตัวปลายบันไดข้างเลยนะครับบริเวณนี้ส่วนด้านข้างที่ตัวรถมีอะไรอีกนะครับที่ประตูมีกาบประตูบริเวณนี้นะครับชิ้นใหญ่นะครับและ ประตูหลังก็มีอีกหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมี สี่ประตูสี่ชิ้นเลยยาวต่อเนื่องมาแต่ตรงเนี้ย ในลักษณะของกาบประตูสีเดียวกับตัวรถเขาจะมีแผ่นตัวที่เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสสะท้อนแสงซึ่งมีโลโก้ของ MASATO มองให้เห็นด้านข้างตรงนี้ก็เปลี่ยนมิติตัวรถแล้วแผงประตูได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแผงประตูมันมี curve อยู่แล้วแต่เราเพิ่มตัวที่เป็นกาบประตูใส่เข้าไปนะครับอันนี้ดูสวยดีเหมือนกันนะฮะถัดมาก็จะมีคิ้วล้ออีกนะฮะสองชิ้นตรงนี้แปะ นะฮะคือซุ้มเดียวแต่มีสองชิ้นแยกกันนะครับเปิดประตูได้ปกตินะครับเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะนี่คือบริเวณคิ้วล้อด้านหลังนะครับ ชุดด้านท้ายของเจ้า All New Isuzu MU-X นะครับก็จะมีเด่นๆเลยนะครับชุดสเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนเลยรูปแบบของสติกเกอร์ MASATO แล้วก็ท่อทรงกลมนะครับแต่เป็นทรงกลมสีดำที่อยู่ในสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัด curve ตัดชั้นมานะครับเป็นสี เงินและก็สีดำนะครับสีดำเป็นสีดำด้านนะครับส่วนของการเว้าไฟถอยไว้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับส่วน damper ด้านล่างตรงนี้เป็นทรงมาแบบแนวแข็งแรงเลยนะฮะดูสวยงามดีแล้วก็เว้นของ ชุดเซ็นเซอร์ไว้นะครับ step sensor แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะอันนี้เว้นไว้ให้นะครับ สติกเกอร์สะท้อนแสงอันนี้ MASATO นะครับ ซีลยางบริเวณของสเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยก็จะสุดแค่ประมาณนี้นะครับมีซีลยางมาให้นะครับลักษณะของตัวสเกิร์ตด้านท้ายสวยดีนะครับมีท่อเหลี่ยมท่อกลมอยู่ในชุดเดียวกันถัดมาอีกก็จะมีเรื่องของกันรอยนะฮะด้านท้ายกันรอยด้านท้ายเนี่ยเป็นสีดำนะเป็นสีดำ piano black พร้อมกับตัวแผ่นสแตนเลส MU-X Sport นะฮะ MASATO ตรงนี้แปะไปนะครับถัดมาอีกชุดหนึ่งก็จะมีตัวครอบมือเปิดนะฮะข้อมือเปิดเป็น Kevlar นะครับมากับชุดแต่งเลยนะอันนี้ข้อมือเปิดเป็น Kevlar มากับชุดแต่ง MASATO นะครับชุดแต่ง MASATO อีกชิ้นหนึ่งที่ฮิตที่สุดก็จะมีคาดเอวคาดเอวจะเป็นแบบทรง shape เลยสวยนะครับไม่ใหญ่มากไม่แปะติดโลโก้ไม่ครอบโลโก้นะครับเป็นทรงเดียวกับตัว ฝาท้ายแล้วก็เป็นทรงแบบเล็กๆนะฮะมีป้าย MASATO แปะไว้นะครับสีดำนะครับแต่เลือกสีได้นะสีดำกับสีตัวรถมันก็จะมองแบบกึ่งๆเป็น two-tone เลยนะครับชิ้นนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็สปอยเลอร์สปอยเลอร์ด้านบนอันนี้สีดำล้วนไม่มี two-tone สีดำเป็นสีดำ piano black นะครับล้วนๆเลย อันนี้สวยงามฮะมิติคือคุมโทนหมดเลยนะครับมีสีแดงแค่บริเวณที่เป็นโลโก้เอาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นความเด่นชัดแล้วก็ให้เห็นตัวโลโก้ลอยขึ้นมาเพราะถ้าดูกลืนไปหมดเลยมันจะเรียบไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือส่วนของด้านท้ายนะครับ รูปแบบการแต่งของเจ้า All New Isuzu MU-X นะครับ ลงตัวไหมฮะ สีเทาหรือสีเงิน Iceberg นะครับที่รู้จักกันนะครับ ชุดแต่ง MASATO สิบเก้า ชิ้น คุมโทนสีเดียวกับตัวรถหรือสีที่เป็น คุมโทนกลืนๆไปเลย อันนี้ดูเรียบๆแต่ดูสปอร์ตนะฮะ สนใจรูปแบบการแต่งสไตล์นี้ สนใจรุ่นรถ MU-X ทุกรุ่นนะฮะ หรือปิกอัพทุกรุ่นนะครับ อันจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไปใต้คลิปนี้ด้วยติดต่อมาหาโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันจะหาสไตล์การแต่งหลากหลายมาไว้ในช่องอันอีซูซุนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับก็ได้นะฮะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ